สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ ต้นสัปดาห์กันอีกแล้วนะคะ วันแรกของสัปดาห์ใหม่เนาะ ใครที่พักผ่อนเต็มที่แล้วก็มีแรงฮึดสู้นะคะในการทำงานวันนี้นะคะ วันแรกของสัปดาห์ <coughs> แต่ใครที่คิดว่ายังเหนื่อยอยู่เลย ยังอยากพักผ่อนต่อ ยังอยากหยุดต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ลุกมาสู้ต่อเนาะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของเขากันนะคะ วันนี้เขารู้สึกอะไรยังไงบ้าง สับสนอะไรในใจไหมนะคะ ความรู้สึกเปลี่ยนไปยังไงหรือเปล่านะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาเจอคลิปนี้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 นะคะ เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะ มาดูเขาอยากบอกอะไรคุณวันนี้นะคะ อุ้ย maybe เขาบอกว่าก็อาจจะมีนะ นี่เขาบอกว่าหลายคำมันทำให้เจ็บ เขาก็แค่ฝันอะแค่อยากจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างอะนะคะ เขาเดินจากมาก็เพราะคุณบอกให้เขาทำแบบนั้นเองนะ คงต้องไปขอคำปรึกษาไปหาที่ปรึกษาแล้วล่ะนะคะ คุณทำให้เขาเจ็บนะ แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาทนได้นะคะ เขาคงโอเคแหละ คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะ และเขาก็เป็นกังวลนะเกี่ยวกับเรื่องของคุณกับเขานะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่มั่นคงนะ เขาทำเพื่อคุณได้ทุกอย่างนะ อะไรอีกคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกได้ถึง energy ของคุณในทุกๆที่ที่เขาไปเลยอะ รู้สึกถึงคุณตลอดเวลานะคะ แต่เขาบอกว่าทั้งคุณและเขาอะ ต้องสโลว์กว่านี้ต้องเบาๆเพลาๆลงกว่านี้นะคะ คุณเป็นคนที่สวยที่สุดสำหรับเขา คนอื่นเขาจะว่ายังไงก็ไม่รู้แหละ แต่สวยที่สุดสำหรับเขานะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะติดต่อมาหาคุณเลยอะ เขาขอโทษนะที่เขาโกหกคุณ โกหกเรื่องอะไร ดวงตาของคุณนะ มันมีเสน่ห์มากมายเลยนะคะ ความรักของเขาที่มีให้คุณนะคะ มันจะไม่เปลี่ยนแปลง รักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดของเขาที่เขา เคยพบเคยเจอมาในชีวิต ไม่เคยมีใครดีแบบนี้มาก่อนในชีวิตของเขานะ มาดูอันนี้อีก อันนี้บอกว่า โอ้ นี่ไง สิ่งที่ไม่ได้พูดความจริงอะที่เขาไม่ได้พูดความจริงนี่แหละนะ มันเป็นตัวการที่ทำให้คุณกับเขาต้องแยกกัน third party เขามีใครอีกคนหรือเปล่า เขาบอกว่ามี third party นะคะ ที่มันมาทำลายความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ เขา guilty นะคะ เขายอมรับผิดนะ แล้วเขาก็รู้สึกแย่ รู้สึกเจ็บนะคะ กับสิ่งที่เขาทำไปนะ เขาต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการงาน การเงินของเขาด้วยนะคะ เรื่องความรู้สึกของเขาเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเขา action อะไรตอนเนี้ย มันจะสายไปไหม เขากลัวว่ามันจะสายไปนะคะ เขาก็กลัวเหมือนกันนะ ว่าคนอื่นอาจจะพูดถึงเขาว่ายังไงนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกแย่นะ ที่เขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาอยากได้ยินเสียงคุณนะคะ เขาอยากพูดคุยกับคุณมากเลยนะ เขาอยากติดต่อมาหา เขาอยากโทรหา แต่ก็ไม่กล้า ดูอันนี้อีก เขาอดไม่ได้นะ ที่จะพูดถึงคุณให้คนอื่นได้ฟัง คนอื่นนี่หมายถึงเพื่อนสนิท แล้วก็คนในครอบครัวของเขานะคะ เขาให้เห็นถึงภูมิปัญญาที่แท้จริงของคุณนะคะ มันเป็นแรงดึงดูดมากมายเลยนะคะ มันช่างดึงดูดมากมายเหลือเกินนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีความต่างกันนะ แต่เขารู้สึกได้ถึงความผูกพันนะคะ เขารู้สึกเหมือนรู้จักคุณมาทั้งชีวิตแล้วอะแต่มันยังมีอะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้อะที่เหมือนเข้าถึงคุณไม่ได้อะไรประมาณแบบนั้นนะคะ ว้าว นี่หรือคือรักแท้ มันรู้สึกแบบนี้นี่เองเขาพูดแบบนี้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาได้อยู่บ้านเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณ อบอุ่นอะนะคะ รู้สึกอบอุ่นเวลาที่ได้อยู่กับคุณนะ ความซื่อสัตย์ ความอ่อนแอเปราะบางอะไรของคุณเนี่ยนะคะ มันทำให้เขากลัวเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นแรงดึงดูด เป็นเสน่ห์แรงดึงดูดในเวลาเดียวกันเหมือนกันนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นเด็กอีกครั้ง อะไรอีก เอ้า กระเด็น กระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอน อันนี้เขาบอกโอ้เสียใจมากนะ มาอีกแล้วเสียใจมากนะ เธอผิดนะรู้ตัวไหม อ้าว คืออะไร ใครมีมือที่สาม แล้วมาบอกว่าเราผิด ไม่ได้สิ อย่ามาโทษกันแบบนี้สิ อย่าทิ้งกันไปได้ไหม เคยรักกันบ้างไหม อย่าโกรธกันเลย อะไรอีกคะ ดูเธอเปลี่ยนไป เข้าใจกันบ้าง ยอมเสี่ยง แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะ จะเปิดอันนี้3ใบ ตอนนี้เขา sad อยู่นะคะ เขา heart broken อยู่นะ เขาอกหักอกเดาะอยู่นะ เขาเสียใจมากมายนะคะ ตอนนี้เขาขอเวลาหน่อย ขอเวลาหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ soul connecting เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงคุณได้นะ เขารู้สึกถึงความผูกพันกับคุณมากเลยนะคะ เขาคิดว่าเขาเป็น soulmate ของคุณ อันนี้ก็คือข้อความของเขาที่ส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ ข้อความที่ตรงใจเนาะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเคนะคะ ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ อย่าลืมนะถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot 911 เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นทุกวันนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ